I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง ไอ ที Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน ไอ ที นะคะ เช่น สาระความรู้ กฎหมาย คำศัพท์ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วง ไอ ที Tip ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเทคนิคการแต่งหน้าให้สวยงามกันค่ะ จากหน้าจืดๆ ก็จะกลายเป็นหน้าที่มีสีสันมากขึ้น เราไปดูกันเลยค่ะ เราเองนั้นก็จะต้องไปที่เครื่องมือนะคะ พู่กันนะคะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า brush tool นะคะ เจ้าพู่กันนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับพู่กันที่จะไปแต้มสีนั่นเองนะคะ โดยการที่เราก็ต้องเลือกสีก่อนนะคะ เราไป double click ที่ถาดสีเลยนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็จะมีหน้าต่างถาดสีมาให้เราเลือก เราก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ ไปเลือกเป็นสีชมพูดีกว่านะคะ สีชมพูนี้ดีกว่านะคะอ่ะทีนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมา คือแก้มเราก็จะปัดแบบชมพูเรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องมาลด opacity คือเปอร์เซ็นต์ของความเข้มของสีนะคะ ลดลงไปเรียนเลือกไปที่ สามสิบห้า ลดไปทั้งสองช่องเลยนะคะ ไปที่ สามสิบห้า อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะให้มันมันบางมันเข้มขนาดไหนนะคะ สามารถแก้ไขไฟล์ได้นะคะ ก็ต้องไปเพิ่ม layer ก่อนนะคะ ก็จะเป็น layer ที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไม่เอาสีตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเฉพาะ layer นี้ได้นะคะ โดยที่ไม่ไปรบกวนไฟล์ต้นฉบับนะคะ เอาละค่ะ ก็จะลองป้ายดูเนาะ นี่หัวพู่กันนะคะ ก็เพิ่มได้นะคะ จะลองป้ายดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเราก็กลับที่ history คลิกขึ้นไปได้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเท่าที่ลองนี่มันเข้มไปก็จะลดลงมาอีก แล้วก็ป้ายลงไปนะคะ นะคะ ก็จะเป็นแก้มสีชมพูเรื่อยๆนะคะ ส่วนถ้าเรารู้สึกว่ามันมันเข้มไปนะคะ เราก็สามารถที่จะมาลดค่า opacity ตรงนี้ได้นะคะ ก็ให้มันเป็นแบบลดลงนะคะ อ่าดิฉันก็ลดลงไปประมาณที่ แปดสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเรื่อยๆแบบนี้นะ อยากจะป้ายจมูกให้มันดูเหมือนแบบโดนแดดมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นิดนึง ทีนี้มาดูที่ปากกันบ้างนะคะ ปากก็ยังจืดๆอยู่นะคะ ก็อยากจะใส่เป็นสีชมพูไปเหมือนกันนะคะ โดยที่จะลดขนาดของพู่กันให้พอดีกับปากนะคะ ทีนี้จะลองเปลี่ยนสีปากให้เป็นสีเนื้อๆนิดนึงนะคะ ลองดู ก็ป้ายลงไป ถ้าจะให้มีเข้ม ขึ้นนะคะ ก็ ลองเพิ่มดูนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ตรงนี้ด้วยนิดนึง ให้เห็นชัดมากขึ้น แล้วก็คลิกเมาส์นะคะลงไป นะคะ เราลองมาลดขนาดดู ก็หน้าก็มีสีมากขึ้นนะคะ ทีนี้ ก็อาจจะเพิ่มที่ตา ค่ะ ตานี้ก็ยังไม่มีสีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มตาด้วยกัน ตานี้ก็อยากจะให้เป็นสีออกเป็นฟ้าๆนะคะ ก็เลือกสีนะคะ เลือก เบอร์พู่กัน แล้วก็เลือกความเข้มที่ฉันขอขอไม่ค่อยเข้มมากนะคะ เทสดูก่อน นะคะ ดิฉันขอเพิ่ม layer นะคะ เพราะว่าจะได้ควบคุมสีที่ตาแยก layer ออกจาก สีแก้มกับปากแล้วก็ภาพต้นฉบับ ป้ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินอะไรก็กลับได้นะคะ กลับที่ history เนี่ยรู้สึกว่าสียังเข้มไปเดี๋ยวจะลดลงอีกหน่อยนึง ก็คลิกเมาส์ไปนะคะ รู้สึกว่าพู่กันด้านนี้จะใหญ่ไปหน่อยเพราะว่ามีผมมามาตกลงนะคะ จะลดพู่กันลง ลองย่อดู ก็จะมีสีที่ใบหน้าขึ้นมานะคะ นี่จะลดความเข้มลงนิดนึง ให้อ่อนๆมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่หลอกตา <coughs> แล้วก็ นะคะ ถ้าจะทำช่วง ขอบตาให้เข้มขึ้นนะคะ ก็ได้เลยนะคะ ก็ เหมือนเดิมใช้พู่กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกสี ขอเลือกสีที่เป็นใกล้เอ่อใกล้เคียงกับสีตรงขอบตา แล้วก็ลดเบอร์พู่กันลง ขยายนะคะ ให้ใหญ่มากขึ้น เพิ่ม opacity ความเข้มนิดนึงนะคะ มองไม่เห็น ส่วนข้างล่างก็จะไลท์เป็นใต้ตานิดนึงนะคะ ก็ลดลดความเข้มลง ใช้เมาส์นี่นะคะ ลากไป ส่วนข้างบนก็จะเพิ่มความเข้ม ย่อลงดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพเปรียบเทียบนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพก่อนแต่งหน้านะคะ หลังจากที่แต่งไปแล้วก็จะดูสดใสมากขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคการแต่งหน้าให้กับรูปภาพนะคะ ที่เราถ่ายมาแล้วหน้าเป็นสีจืดๆนะคะ อยากให้มีสีสันมากขึ้นนะคะ